พอล้างสะอาดอะไรติดทุกครั้ง <laughs> หลังทำงานต้องแบบไม่ตะเภาแล้ว ต้องเขียนไฟล์ให้ดี ล้างให้สะอาดเดี๋ยว พอเริ่มงานใหม่เราต้องล้างให้สะอาดทุกครั้งถาดเถิดเพจเถิด โอเคครับ อีกฝั่งหนึ่งสมบูรณ์แล้วครับ เดี๋ยวคอยเสด็จเลสซิ่งกัน นี่ไปดูงานกัน อันนี้งานหนึ่ง ก็ดีเรซินพวกนี้แบบว่าทน ทนทินเนอร์ด้วย ผมเวลา กระแหน่ลายทำงานจะได้ขัดทินเนอร์เนี่ยครับ แล้วก็ยังมีเมื่อหมดแล้วนะโหเล็กมากอะยังมีอยู่ข้างในหน่อยนึง โอเคครับ เดี๋ยวขัดอีก ไม่ละลายไม่อะไรโดนทินเนอร์นะ โอเคครับ สะเด็ดน้ำจะอบแสงครับ ขอจบงานแล้ว เดี๋ยวขัดเดี๋ยวมาดูกัน จบงานสักที หินสบู่เอ้ย หินจากคอมพิวเตอร์ผมก้อนแรกครับ คุดครับ คุดกี่เซนเนี่ย สามเซน สามเซน สี่เซน ประมาณสามเซนนะ ประมาณสามเซน สองสามเซน สองสามเซน เออ เอาหลักๆเลย สามเซนอยู่ในสามเซน ความลึกอยู่ประมาณห้ามิลนะ ห้ามิล เกือบห้ามิล โอเคครับ ไปแล้ว ให้เครื่องพักแล้ว ดูด้วยกัน อยู่สวนหางเก้าเหล็กข้อหอลพบุรีครับ สนใจหินลายคุดติดต่อมาครับ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ จะได้สี่ชิ้นนะครับ ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้ แล้วก็ คุดลายบางอีกสองชิ้น โอเคครับ เดี๋ยวขัดทินเนอร์ให้ก่อน ทนต่อทินเนอร์นะครับ พอหินติดหรืออะไรเงี้ย ใช้ทินเนอร์ขัดได้เลย ไม่ละลายครับ ไปแล้ว สนใจติดต่อมานะครับ ลายคุดครับ เดี๋ยว นี่นี่นี่ที่ ขีดออกมา นี่ไอ้ที่ปั๊มออกมา มุกคุดออกมา ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่นี่มาประกบกันนะครับ โอเค ขอจบงานแล้วหางจะบางหน่อยเพราะว่ากันแหนเราคงก็ต้องตัด ไปแล้วครับ สามพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดสั่งผมปั้นนี่ ผมขออยู่ที่ หมื่นห้าพัน อันนี้ผมปั้นใช้เองนะ ใช้ด้วยแล้วก็จะให้คนอื่น ให้คนอื่นใช้ด้วยนะครับ อยากใช้ก็ ขอบูชาบล็อกไฟล์ผมไปนะครับ เพื่อไปทำงานช่างสิบหมู่งานหัตถศิลป์ งาน อะไรประดับ รักลงรักประดับอะไรลงรักปิดทองงานลงรักปิดทองช่างสิบหมู่นะครับรายการที่ รายการที่หนึ่ง ใช่ไหม โอ้ลืมละ ทั้งอ่านเลยรายการที่หนึ่งบอกว่าช่างไทยเหมือนทศกัณฐ์สิบปะเมื่อก่อนไม่ใช่สิบหมู่นะเมื่อก่อนเป็นสิบปะแล้วก็เพี้ยนกันมาเป็นสิบหมู่ สิบปะแปลว่าสิบกรรายการที่หนึ่งให้พระราชทานนามว่าสิบปะสิบปะก็คือสิบกร รายการที่หกหรือที่หนึ่ง ลืมแล้วผม <laughs> โอเคไปแล้วครับไงติดต่อมาอยู่สามพันห้านะครับได้สี่ชิ้นนะครับ ไปแล้วมี ใบเตอร์ผมเนี่ยเห็นสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านบนคุ้นไหมครับ เป็นชื่อผมแล้วก็วันที่นะก็ส่องดูดีๆ นะครับ ใบเตอร์ไม่มีมีแค่เซ็นให้ตรง ตรงหินให้อย่างเดียวนะครับไปแล้ว